ความรัก ทุกคนต้องการความรัก ถ้าเรามีความรักกับคนใดคนหนึ่ง มันทำให้เรามีความสุข มันทำให้เรารู้สึกว่าเรา belong ของคนนั้นนะ หรือว่าเรา belong กับกลุ่มนี้นะ ความรักเป็นสิ่งที่อ่อนหวาน เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ เป็นสิ่งที่น่ารัก เป็นสิ่งที่ทะนุถนอม เป็นสิ่งที่เหมือนดอกไม้บานเลยนะ คุณ pour ความรักและความต้องการและทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนที่คุณรัก บางครั้งคุณทำ 100 อย่าง 10 อย่าง เพื่อจะทำให้คนที่คุณรักมีความสุข แล้ววันหนึ่งเขาบอกว่าทำอันนี้ให้ฉันด้วยนะ แล้วคุณปฏิเสธ บางครั้งการปฏิเสธของคุณทำให้คนที่คุณรักไม่พอใจ เขาบอกว่า ถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้ อันนี้ให้ฉันนะ ก็หมายความว่าคุณไม่ไว้ใจฉันนี่นา ถ้าคุณไม่ไว้ใจฉันแล้ว ความรักในอนาคตและการต่อไปมันคงจะไม่มี ถ้าไม่มีความไว้ใจ แล้วความรักมันจะไม่ยืนยาวต่อไปขึ้น แล้วทำให้คุณมีความรู้สึกเสียใจ คุณรู้ไหม บางครั้ง สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ หยุดเงียบ ปล่อยให้สิ่งนั้นผ่านไปเถอะ ถ้าคุณรักและห่วงใยและอยากจะอยู่กับคนนั้นตลอดไป ห้ามหรืออย่าบอกเขาว่าไม่รักเขาแล้วนะ Simply ให้สิ่งนั้นผ่านไปเถอะ อยู่นิ่งๆ ให้มันผ่านไป ถ้าเขาเป็นคนที่จะเป็นคู่ของคุณ วันใดวันหนึ่ง มันจะกลับมา แล้วสิ่งทุกอย่างจะเข้าที่ คุณมีหน้าที่ก็คือ enjoy ชีวิตของคุณ มีความสุขอยู่ต่อไป อยู่อย่างมีความสุข อย่างมีความร่าเริง ไม่ต้องห่วงสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าเขาจะไม่รักคุณแล้ว ปล่อยวาง และห้ามพูดสิ่งที่น่าเกลียด และสิ่งที่คุณโกรธ ไม่ต้องพูดอย่างนั้น ปล่อยและเป็นคนที่พูดแบบบวก แล้ววันใดวันหนึ่งเขาจะสำนึกเอง ถ้าเป็นคู่กันจริงๆ และรักกันจริงๆ สิ่งนั้นจะกลับคืนมาหาคุณเอง คุณต้องอยู่ชีวิตของคุณไปอย่างมีความสุข เบิกบาน ได้ยิ้ม และมีความสุขตลอด รู้ไหมว่าการยิ้ม การมีความสุข ทำให้เวลาที่มันไม่สว่าง เวลาที่หมองเศร้า มันแจ้งสว่างมากขึ้น ฉะนั้น อลิซาเบธขออธิษฐานให้คุณเจอคนที่ทำให้คุณมีแต่ความสุข มีแต่ความเบิกบาน และมีการยิ้มในชีวิตของคุณตลอดไปนะคะ ด้วยรัก อลิซาเบธ เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่อย่างมีความสุขและยิ้มตลอดนะคะ